มาจ้า บักม่วงดองค่ะ โอ้ มะม่วงดอง เมนูเปรี้ยวปาก ไผน้ำลายแตกนำแหน่ค่ะ เท ไป ไม่ กรอบคัก กรอบคักกรอบแน่ หน่อยๆกรอบก่อนยังไง ลองแบบบักม่วงใหญ่ ม่วงใหญ่กะ บ่เชิงกรอบนะ แต่รสชาติของบักม่วงใหญ่มันสิแบบ มีความ คล้ายๆออกหวานออกแช่อิ่มแน่ เพราะมันเป็นแถวบ้านเฮานะ ตัวนี้จะเป็นมะม่วงเบาหรือว่ามะม่วงน้อยนะ แจ่วเกลือแบบหลายๆ มีความกรอบ กรอบคัก อย่าเด้งน้ำเด้อกินแล้วอ่ะ สะใจ ตัวบักม่วงตัวเนี้ย บักม่วงน้อยหรือบักม่วงเบา น่าจะ บ่แน่ใจว่าเป็นเขาเอิ้นว่าบักม่วงหยัง แต่เขาบอกว่ามะม่วงเบาดองเกลือ มันจะมีความกรอบ มีความ เปรี้ยว แล้วก็มีความแบบ หวานนิดเดียว ส่วนบักม่วงแบบนี้ใหญ่ๆเนี่ย มีความหวานอมเปรี้ยว อร่อยกว่าตัวใหญ่ แต่ไม่มีความกรอบ เอ้ย อร่อยกว่าตัวเล็ก แต่ไม่มีความกรอบเลย อาจจะตัวไหนมันแบบ หน่วยพอดีแบบกัดกับคำเดียวเนาะ แต่กินอันน้อยย้อนว่า มันกรอบ แต่ก็รสชาติดีทั้งสอง ใครที่ไม่ชอบติดหวานแบบนี้เลย แต่เนี่ยมีติดหวานนิดนึง ออกไปฟิลคือจังแช่อิ่ม มะม่วงดองบ้านเฮาไหม อันนี้อาจจะเป็นมะม่วงดองฟังทั้งแต่ มันกรอบ กินส้มยามบ่าย บักม่วงดอง บักม่วงดอง บักม่วงปุ่ม บ้านเราเอิ้นบักม่วงปุ่มเนี่ย บักม่วงปุ่ม แต่ว่า ถ้าทางบ้านภาษากลางเอิ้นอาจจะเอิ้นเป็นมะม่วงแก้วบ่คะแม่นบ่มะม่วงแก้วอยู่บ่ เขาอยากกินม้าลาไหม ถ่ายคลิปแล้วจะไปกินม้าลา กินพ่อแบบ หอมปากหอมคอ พ่อแสบมาสิ ใครชอบกรอบตัวนี้เลย แน่นหน่อยหน่อย กินหน่อย บ่ตาย กินได้ให้โทษเด้อ พวกบะบกบ้องดองพวกอย่างนี้นะคะ กินพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวกินหลายมันสิจุดๆนะ กินหลายจุดๆ อากาศกะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ตามกะว่ามันนั่นโอเคอยู่ เฮ้ยขี่เร็วไหลเดี๋ยวแสลกได้นั่น ขี่สเก็ตบอร์ดมาแล้วใส่แสลกเด้อ เอาพี่น้องคะ ไปหามากินเด้อมะม่วงดอง หรือว่ามะม่วงแช่อิ่มนะคะ กินพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวสิจูดๆนะคะพี่น้องคะ ค่ะลูก พี่น้องคะหนูมากวนแล้ว สำหรับวันนี้คลิปนี้ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ